นี่ครับ
เฮ้ยใหญ่ว่ะ
ลุ้นครับปลาอะไรครับ <coughs> นี่จาวิทเองเลย มาตุ่มแรกเลยครับ ผมตกตั้งนานไม่ติด <laughs> จ้ามาตุ่มแรก ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ปลาเพี้ยปลาเพี้ยปลาเพี้ย
โอ้ สวยสวย ไซส์สวยไซส์สวย
ปลาเพี้ย ดำเลยปลาเพี้ยหรือปลากานะครับ เขาว่าหรือ ลาบดี
ยกไงวะพี่
<laughs> ลาบเหนือ คนเหนือชอบลาบ โอ้มันก็ดึงน่ากลัวเหมือนกันนะ
อืมก็ใหญ่ ตักไงอะ
โอ้มันก็ยกยากเหมือนกันนะ
นี่เข้าปากเว้ยเต็มปากเว้ย
แต่มันเหนื่อยก็ยกเลย ก็วกอยู่ไก่ มั่นใจไปแล้วยก นี่เพี้ยเขาแรงเยอะ
ได้ความว่ะ มะเขือพวงได้ผลวะ ตัวหวานน่ะเนี่ยเจปืด สะบัดหลุดเลยยกอะ
มันแรงไปเนี่ย <coughs> ไม่ยอมไม่ง่ายหรอก
สวยวะ2 โลวะ เต็มปาก เข้ากระโดง
โลกว่า
พี่ยกไงเนี่ย
มันไม่หลุดล็อก ยกมาเลย เดี๋ยวสะบัดอย่างเงี้ย เดี๋ยวสะบัด
ตกปลามันต้องไม่มีสวกอย่างเงี้ย
ยกมาเลยตรงๆมันหลุดก็หลุดในนี้เนี่ย
เย
เนี่ยละเนี่ย็ให้ห่างมันเกี่ยนี่ไปมันให้ช่วยรับน้ำหนัก
ด โย เจอดูยกมาเลย
เบ็ดหลุดเข้าเบ้าอะไรเงี้ย
สวยงามครับ
นี่